โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Summer เนาะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่เกม Identity V เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของ skin หม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เราจะมา รีวิวให้ทุกท่านได้ดูกัน จริงๆอะนะไอ้ skin เนี้ยมันก็มาตั้ง2 ปีแล้วนะ แต่ว่า ส่วนตัวผมยังชอบมันอยู่เลย มันยังแบบว่าสวยงามอะแล้วผมก็เพิ่งจะเก็บเพชรม่วงเพื่อซื้อมันมาเนาะ นี่โอเคโหดูความเท่ของมันด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราอยู่กันใน map นครไม่เคยหลับไหลเนาะ นี่เราเกิดตรงบ้าน2ชั้นตรงริมทางเนาะ เรามาเดินดูกันก่อนว่า hunter ว่า survivor จะอยู่ตรงไหน ทางนี้แล้วก็มีบุรุษไปรษณีย์นักบินกองทัพ นักสำรวจแร่และช่างเครื่องกลเนาะ ตรงนี้ไม่มี sur เลยฮะ อยู่ไหนกันเอ่ยหม้อข้าวหม้อแกงลิงออกล่าแล้ว ตรงนี้มีหูขึ้นนะมีหูขึ้นตรงนี้ มีหุ่นปั่นอยู่แล้วมี mechanic ด้วยโอ้ยตีโดนแล้ว ตีโดนมาแผลหนึ่ง เอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนกลับมานี่กลับมานี่เลย ก็จริงๆเราอ่ะควรจะเข้าไปตีหุ่นนะแต่ว่า แม่งไกลเกินไปช่างมันเอามานั่งก่อนก็อีกใกล้ๆ จริงๆไม่ต้องรีบไปเลยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ฮิวเร็ว ขนาดนั้น มันกำลังจะเอาหุ่นวิ่งไปแล้วโอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โดนยิงไปทีนึงโอ้โหแสกหน้าเลย สวนกันพี่เรียบร้อยไม่เป็นไร ดีแล้วเรื่องเฟสแบบเนี้ยชอบ ตีซ้ำเพิ่มคนล้มไหมเดี๋ยวมันก็ไปล้มไกลๆเดี๋ยวเข้าไปเจอหา เราสร้างแผลให้นักปีกองทัพไปก่อน วิ่งไปไหนแล้ววะ รอยเท้าอยู่ตรงไหน รอยเท้าหายไปเดี๋ยวนะสักครู่ซ้ายขวาไม่มี มันล้มแล้วแต่มันหายไปไหน มันหายไป ทุกคนผมทำเซอร์หาย ผมทำเซอร์หาย มันไปไหนของมันวะ แย่แล้วแย่แล้ว เครื่องเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วด้วยอ่ะไม่ดีแล้วอันนี้เดี๋ยว แถวนี้มีไหมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมีหูขึ้นอ่ะ ไล่ตรงไหนก็ได้วะ โอ้ยโอ้โหนอตัน รู้งานงานดี รู้งานรู้งานนัก โอ้ยไม่อยากไล่เลยนอตันแม่ง ก็ได้วะเซาซีจริงๆเลย นี่ เราจะไม่ตกบ้านเราจะไม่ตกบ้าน เราไม่ตกบ้านจะวนอย่างนี้ใช่ไหมวนอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละบอกแล้วไม่ตกบ้าน มันโดดลงไปแล้วดีดีแบบนี้ดี ชอบชอบ เครื่องปั่นไฟเสร็จไปแล้ว2เครื่องเหลือ3เครื่องแล้วเรายังไล่นอรัสกันอยู่ หนวดตีไม่โดนข้ามหน้าต่างกันไป อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม เอาหนวดตีไปดิ มานี่ ปวดนักใช่ไหมปวดนักใช่ไหมฮึ ปวดนักใช่ไหมฮึ ก็อยู่ตรงนี้นั่งๆไปก่อน จริงๆแล้วน่าจะเอาไปโซนเครื่องแต่ว่ามันไกลเกินไป ไม่ได้ วางไว้ก่อนวอร์ด เครื่องสั่นอยู่ไหน เครื่องสั่นไม่มีเครื่องสั่นเลย เขาฮิวกันเสร็จแล้วน่ะ นั่นไงจริงๆด้วยฮิวกันเสร็จแล้วน่ะช่างเครื่องกล เฮ้ย มีคนมาทุกคน อ้าวบุรุษไปรษณีย์ ระวังระวังมาเข้ามาแกงลิงรอก่อน มาเข้ามาแกงลิง เข้าเปล่าเข้าเปล่าจะเข้าเปล่า เอ้า <laughs> นวด ไม่เป็นไรได้เรื่อยๆอ้าวมีคนวิ่งมาอีกคนนึง มาเยอะๆชอบ มาเยอะๆเอ้าชิบหายโดนเก้าทำไมโดนเก้าอี้วะ โอ้โหตีจากโอ้โหเก้าอี้มันขนาดไหนอ่ะทำไมตีอากาศแล้วโดนเก้าอี้งง เกินไปเกินไป ไม่เป็นไรเราไล่กันต่อไม่ใช่เรื่องยากอะไร โอ้ ดูมันทำเราลอยเว้ยมันทำเราลอย มันกล้าดียังไงทำเราลอยวะ ไหนอะมาดิ ก็มาดิครับ ดูดเหรอดูดก็ตีไปดีเมื่อกี้ตีจริงหรือตีหนวดวะน่าจะตีหนวด เมื่อกี้ไม่เกินเฟสใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยเครื่องไฟเสร็จแล้ว3เครื่องเหลือ2เครื่องสุดท้าย มาดูกันว่าเราจะ14ได้หรือไม่มาเข้ามาแกงลิงอ้าวเกินเฟสแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเกินเฟสมองไม่ทัน ยินเสียงหูมันขึ้นนะมาหาไม่เจอ มาเข้ามาแกงลิงเห็นรอยเท้าแต่ว่า ขึ้นตามไปนี่ไม่มองอ่ะเครื่องสั่นอยู่ตรงไหนเครื่องสั่นอยู่บนหัวเนี่ยแหละขึ้นไปสิเอาไม่ขึ้นด้วย เออไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนเห็นรอยเท้าแวบๆนี่ไงล่ะโอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิม กลับมานี่นั่งแล้วรอบนึงใช่ไหม เอาไง เอาไง เอาไงโดนด้วยทีนึงทีนึงสักทีนึง มีหุ่นมีหุ่นมีหุ่น มีหุ่นมีหุ่น เอาดิอะ ไปทางนั้นก็โดนหนวดตีอะเลือก เฮ้ย ทำไมเวลาเราข้ามแม่ง hunter ชอบตีโดนอ่ะทำไมเวลาเราเป็น hunter ตีไม่เคยโดนเลย แต่ตีอัดไม้ได้ก็ถือว่าโอเคเท่ากันไม่เป็นไร เราไม่โกรธเราไม่โกรธ โอเคมาพามานั่งกันก่อน แม่นางเฟส2ไม่มีใครเป็นปรปักษ์ต่อเราแล้วเพราะว่านักสำรวจแรกก็ไปแล้ว แล้วก็นักบินกองทัพก็ปืนโอ้ยติดอะไรเนี่ย และนักบินกองทัพก็ปืนหมดแล้ว อันนี้ก็เหลือบุรุษไปรษณีย์เดี๋ยวมันจะมาไหม ทุกคนว่ามันจะมาไหม มองดูก่อน มีใครมาไหมนะ หูขึ้นแล้วหูขึ้นแล้ว หูขึ้นแล้วหูขึ้นแล้วมองซ้ายมองขวา ว้าวางหนวดเพิ่มวางหนวดเพิ่มก่อน แต่ปลาหมาเหรอ หมาแกว่าวเข้ามาดิต้นไม้เยอะมากเข้ามาดิถ้าคิดว่าทันก็เข้ามา ต้นไม้เยอะมาก เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ อะโถไม่กล้าเข้านี่หว่าโอ้โถ โอ้โถ เปลืองต้นไม้กูไหมเนี่ยวางตั้งเยอะ <laughs> เอ๊ะอยู่ไหนแล้วนะสองเครื่องสุดท้ายจะเสร็จได้ยังนะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ เอ้าตีอะไรของเราเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร โอ้โหชอบชอบชอบจริงๆเลย พอเข้ามาแกงลีวิ่งตามกันต่อไปตีไม่โดนตีไม่โดนแต่ไม่เป็นไรเรามาไล่เองก็ได้ โดนไม่โดน เฮ้ยโอ้โหไอเกวนพวกนี้ วางหวอกกันไปกันก่อนมันจะได้เดินช้าลงโอ้โหมาเดินสวนตีไม่โดนนี่เนี่ยตีอัดไม้ซะเลย ตีอัดไม้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา ห้องวีใกล้ๆเอาลงห้องวีเลยแล้วกัน การจะเก็บสีแต่เอาชนะไว้ก่อนแล้วกัน อย่างน้อยๆก็ชนะดีกว่าเสมอ เดี๋ยวมาจุดเครื่องแล้วมันวิ่งไม่ทันไม่ทัน นั่งรอเพื่อนตรงนี้แหละ เพื่อนจะมาไหมนะแต่เพื่อนน่ะโดนบัฟเห็นหลุมแล้วอะไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งมาหรือเปล่า เราต้องออกไปหาหลุมก่อนว่าหลุมอยู่ตรงไหน ไปดูก่อนหลุมไปตรงนี้ได้เปล่าวะ พออยู่ตรงกลางมันจะมีหลุมแล้วก็มีตรงมุมนู้น มีไหมนะหลุมตรงนี้ไม่มีแฮะอ้าวหูขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะมีคนโดดลงมา ลงเหรอเอ้า โอ้โหมันมีรุ่นล็อบบี้ทุกคนมันมีรุ่นล็อบบี้ ไม่เป็นไร ลาแล้วตังกันไปติดๆตรงนั้นไม่มีหลุมชัวร์ๆแล้วเพื่อนเขาถ้ามาช่วยเพื่อนทันน่ะไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอกไม่ทันไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทางทัน อย่าไปอย่าช่วยไม่อย่า วางโหนดแล้วนะอย่า ยังอีกยังช่วยเพื่อนแล้วมันช่วยเพื่อนแล้วเอาหนวดตีไอ้หนวดตีก็ไม่โดนเอามือตีก็ได้ อ้าวไม่หนีไปละ แทนที่จะไปหาหลุม รู้แล้วหลุมอยู่ไหนก็วิ่งไปสิ ยังมอบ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 โอเคมอบ มอบก็ได้โอเคจบจบจบ มานั่งกันก่อน นั่งเข้าไปตรงนี้เลย อ้าว เขากดยอมแพ้ไปแล้วเหรอ โอเค วันนี้ก็ เป็นไงมาเข้ามาแกล้งลิงไม่แย่ใช่ไหม นี่แล้วก็แจ้งข่าวนะครับตอนนี้ทางช่องของเราก็ได้ย้ายไป stream ลงใน Facebook กันไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง ก็ส่วนใหญ่ก็จะ stream แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปลงใน YouTube แล้วเนาะก็ฝากเข้าไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ นี่ stream ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นเนาะ โอเค ไปแล้วนะบ๊ายบายไว้เจอกัน